안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง blackpink แล้วก็ Pink Venom MV Teaser กันนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ blackpink เนี่ยก็ได้ปล่อย MV Teaser ของเพลง Pink Venom ออกมาให้พวกเรานั้นได้เห็นแล้วก็ได้รับชมกันแล้ว ซึ่งก็ถือว่า MV Teaser ตัวนี้นะครับเป็น teaser ที่ปังมากๆทำให้เราเนี่ยได้เห็นรายละเอียดของทั้งเพลงแล้วก็ MV เนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิม ที่ในตอนแรกนั้น blackpink กับ YG เนี่ยก็เก็บความลับไว้อยู่หมัดมากๆนะครับแต่ว่าในตอนนี้ก็ยอมที่จะเปิดเผยความลับแล้วก็ปล่อย MV Teaser ออกมาให้พวกเรานั้นได้รับชมกันแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว MV Teaser ตัวนี้นั้นปังมากๆจริงๆ หลังจากที่ปล่อย MV Teaser มานะครับยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วจนในตอนนี้นะครับได้มีสถิติออกมาสำหรับยอดวิวนะครับของ blackpink ที่ทะลุ 2 ล้านวิวนะครับโดยใช้เวลาเพียงแค่ 28 นาทีเท่านั้นยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเต็มนะครับแต่ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยและได้ข่าวมานะครับว่า MV Teaser ของ blackpink กับ Pink Venom นั้นเนี่ยยอดวิวทะลุ 1 ล้านได้โดยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยอีกเพียงแค่ 18 นาทีเนี่ยก็ทะลุ 2 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยเลยเช่นเดียวกัน เป็นอะไรที่ปังมากๆเลยนะครับแฟนๆเนี่ยฮือฮาแล้วก็ดีใจกันมากๆที่ยอดวิวนั้นพุ่งขึ้นเร็วขนาดนี้ แสดงถึงความสนใจนะครับจากผู้คนทั่วโลกที่รอคอยดู teaser ของ blackpink กับ Pink Venom กันอยู่ ทันทีที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยยอดวิวก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเป็นอะไรที่ปังมากๆ ถ้าทุกคนเนี่ยได้เข้ามาฟังคลิปเราแล้วเจอคำว่าปังมากๆจาก blackpink เนี่ยบ่อยขนาดไหนเนี่ยก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันปังจริงๆ ทั้งตัววงตัวเพลงแล้วก็ตัว MV ตอนนี้คือเรียกได้เลยว่าปังมากๆนะครับเรากำลังอัดคลิปอยู่เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกับอีก 55 นาทีนะครับในตอนนี้ยอดวิวของ MV Teaser นั้นอยู่ที่3ล้าน5แสนกว่าวิวแล้วนะครับแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยทะลุ 1.2 ล้านไลค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบๆ3ชั่วโมงนะครับแต่ว่ายอดวิวเนี่ยขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เฉลี่ยแล้วเนี่ยขึ้นมาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยประมาณ 1 ล้านวิวเลยนะครับแล้วก็ยอดกดไลค์เนี่ยพุ่งขึ้นมาถึง 1.2 ล้านไลค์แล้วในตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลังจากที่เราลงคลิปวิดีโอนี้ไปเนี่ยยอดวิวนั้นจะไปถึงขนาดไหนแล้วแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราเชื่อได้เลยว่าพุ่งขึ้นเร็วแล้วก็ก้าวกระโดดจากในตอนที่เรากำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยมากแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็แค่แวะมาอัปเดตความปังของ MV Teaser Pink Venom จาก blackpink ให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้รับทราบกันว่ายอดวิวนะครับเขาปังจริงๆตั้งแต่ 28 นาทีเนี่ยก็สามารถทะลุ 2 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเวลาประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งนะครับก็ทะลุ 3 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันเกือบจะ 4 ล้านวิวแล้วด้วยนะครับยังไงถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่ามีสถิติไหนที่ blackpink กับ Pink Venom นั้นสามารถทำใหม่ขึ้นมาได้อีกหรือว่าทุบสถิติเดิมนะครับเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง